สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วังตูมชาแนลก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกบัวยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆ มาชมความสวยงามของเขาค่ะเพื่อนๆ ก็ดอกบัวก็นิยมปลูกตามบ้านเรือนตามบริษัทออฟฟิศโรงแรมสวนสาธารณะ ตามความต้องการของทุกคนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะความสวยงามของเขานะคะ กลีบเขาจะก็สีม่วงค่ะ เกสรสีเหลืองแบบ กลมกลืนคลาสสิกมากค่ะเพื่อนๆสวยงาม เลยทีเดียวค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้มาชม ร่วมกับแอดวังตูมด้วยนะคะ ดูความงามยามเช้าความสดชื่น ทานกาแฟไปชมความงามของดอกบัวไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ถัดมาก็จะเป็นต้นไม้น้ำก็มันมันเหมือนต้นเบิร์ดพาราไดซ์แต่ไม่ใช่อะค่ะไม่ทราบว่าต้นอะไร ถัดมาก็จะเป็นต้นบัวหลวงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆ ชมใบไปก่อนนะคะ ชมความเขียวขจีของ ใบบัวหลวงไปก่อนนะคะสวยงามค่ะ ถัดมาก็จะเป็นรูปปั้นช้างนะคะเพื่อนๆสวยงามค่ะเป็นงานศิลปะ งดงามเลยทีเดียวค่ะ ใครชอบรูปปั้นช้างเชิญทางนี้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นดอกรูปปั้น ดอกลีลาวดีค่ะสวยงามเหมือนกันค่ะ แอดมินก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้า ร่มรื่น ฝนลงเม็ดปรอยๆด้วยค่ะ ที่ชลบุรี นี่ก็จะเป็นรูปปั้นช้างเหมือนกันค่ะเพื่อนๆสวยงามค่ะ ใครชอบ รูปปั้นช้างเชิญทางนี้เลยค่ะ สวยๆค่ะ ลมเย็นๆฝนตกปรอยๆ จิบกาแฟไปบอกเลยว่าค่ะอากาศบรรยากาศฟินมากค่ะเพื่อนๆ แอดมินวังตูมก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของดอกบัว สีม่วงคลาสสิก บอกเลยว่างดงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ สีเขากลมกลืนกันจริงๆค่ะ กลีบสีม่วง เกสรสีเหลือง เจ้าช่างงดงามจริงๆค่ะ เจ้าดอกบัวช่อนี้ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้มาชมกับแอดมินวังตูม โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้วังตูมชาแนลก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวังตูมชาแนลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยโชคดีมีชัยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ